คลิปนี้สนับสนุนโดย Ulanzi Thailand ครับ สวัสดีครับ ผมเคยจากช่องเคยมิวครับ และในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวไมค์ Wireless จากแบรนด์ Ulanzi รุ่น U-Mic AM สิบแปด ตัวนี้ และเสียงที่ทุกคนได้ยินก็จะมาจากไมค์รุ่นนี้ทั้งคลิปเลยนะครับสำหรับตัวไมค์ Ulanzi U-Mic AM สิบแปด ก็จะเป็นไมค์ budget ราคาประหยัด จะเหมาะกับมือใหม่ที่กำลังเริ่มผลิตคอนเทนต์ทำ YouTube TikTok หรือจะนำตัวไมค์ไปใช้ทำงาน production ในงบประมาณที่จำกัดก็ได้เหมือนกัน โดยไมค์ Ulanzi U-Mic AM สิบแปด ในบ้านเราก็จะมีราคาเปิดตัวเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง เรียกว่าเป็นไมค์ราคาประหยัดที่อัดแน่นฟีเจอร์มาให้เยอะพอสมควรเลย ถ้าเราซื้อตัวไมค์มาอุปกรณ์ที่ให้ก็จะมีตัว Charging Case ตัวส่งสัญญาณ สอง ตัว ตัวรับ หนึ่ง ตัว สาย ที อาร์ เอส to ที อาร์ เอส สาย ยู เอส บี ซี to ยู เอส บี ซี สาย ยู เอส บี เอ to ยู เอส บี ซี สาย ที อาร์ เอส to Lightning Windscreen สอง ตัว แล้วก็จะมีถุงผ้าที่สามารถใส่อุปกรณ์ทั้งหมดมาให้ด้วยนะครับ สำหรับไมค์ Ulanzi U-Mic AM สิบแปด ก็จะเป็นไมค์ Wireless ที่ใช้คลื่นความถี่แบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ จุดเด่นของไมค์รุ่นนี้นะครับก็คือเขาจะมีตัว Charging Case ที่เราสามารถชาร์จอุปกรณ์ของเราได้ทุกที่ทุกเวลามาให้ด้วย โดยตัว Charging Case ของเขาก็จะมีแบตเตอรี่แบบ Built-in มาให้ที่ความจุ สองพัน มิลลิแอมป์ก็จะใช้ชาร์จตัวรับตัวส่งทำงานได้รวมๆประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมง ตัวเคสก็จะมีขนาดกลางๆ ไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่มาก และตัวเคสอย่างเดียวก็จะมีน้ำหนักเบาเพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดห้า กรัมเท่านั้นเอง ที่ด้านหน้าตัวเคสก็จะมีสถานะแบตเตอรี่บอก และที่ด้านหลังก็จะมีช่อง ยู เอส บี Type C ที่เราสามารถชาร์จไฟได้ ถ้าเราเปิดตัวเคสขึ้นมา ด้านในก็จะมีตัวรับมาให้เรา หนึ่ง ตัว กับตัวส่งอีก สอง ตัว และจะสังเกตว่าตัวรับกับตัวส่งก็จะเปิดการทำงานขึ้นมาเอง พร้อมกับทำการจับคู่ให้แบบอัตโนมัติด้วย วัสดุที่ใช้ผลิต Product ตัวนี้ก็ได้ใช้เป็นพลาสติกแทบทั้งหมด ซึ่งแน่นอนนะครับว่าทาง Ulanzi เขาก็จะเน้นให้ตัว Product ของเขามีน้ำหนักเบาที่สุด โดยที่ตัวรับจะมีน้ำหนักอยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้า กรัม และตัวส่งจะมีน้ำหนักเบาเพียงแค่ ยี่สิบสาม กรัมเท่านั้นเองนะครับ น้ำหนักเบามาก ที่ตัว Receiver หรือตัวรับสัญญาณก็จะมีแบตเตอรี่แบบ Built-in มาให้ สามร้อย มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้นานต่อเนื่องประมาณ หก ชั่วโมง ที่ด้านหน้าก็จะมีจอทัชสกรีนขนาดเล็กมาให้ โดยในจอก็จะบอกสถานะการทำงานของตัวไมค์นอกจากนี้เรายังสามารถปรับการตั้งค่าการทำงานของตัวไมค์ได้ด้วย วิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆ ถ้าเราสไลด์หน้าจอลงมาก็จะเป็นการตั้งค่าตัวไมค์ด้านในก็จะมีให้เราปรับรูปแบบการบันทึกเสียงเป็นแบบโมโนก็คือจะเป็นการบันทึกเสียงลายเดียวเหมาะกับการทำงานกับพิธีกร หนึ่ง คน ถัดมาก็จะเป็นสเตอริโอก็จะเป็นการบันทึกลายเสียงแบบแยก channel ซ้ายขวาเหมาะกับการทำงานกับพิธีกร สอง คน และโหมด Safety ก็จะเป็นรูปแบบการบันทึกเสียงที่ลายเสียงด้านซ้าย เราจะได้ระดับเสียงมาเป็นแบบปกติที่บวกศูนย์เดซิเบลแต่ลายเสียงด้านขวาจะเป็นการบันทึกเสียงระดับต่ำกว่าปกติที่ลบหกเดซิเบลก็คือถ้าลายเสียงด้านซ้ายมัน peak หรือดังเกินไป เราก็ยังสามารถนำลายเสียงด้านขวากลับมาใช้งานได้อยู่ ซึ่งโหมดนี้ก็จะมีประโยชน์กับการทำงานมากๆนะครับ ถ้าเราจะกด back หรือกลับไปหน้าก่อน ก็ให้เราสไลด์หน้าจอขึ้น เมนูต่อไปก็จะเป็นการปรับระดับเสียงหูฟัง ถัดมาก็จะเป็นการปรับค่า gain ความดังเบาของตัวไมค์สุดท้ายก็จะเป็นการตั้งค่าความสว่างหน้าจอ ภาษา เวลา รีเซ็ตเครื่อง ส่วนปุ่มทางด้านซ้ายและด้านขวาของตัวจอ ก็จะเป็นปุ่ม mute หรือปุ่มปิดเสียงตัวไมค์อันนี้ก็ใช้งานได้ง่ายมากๆ วิธีการติดตั้งเราสามารถนำตัวรับไปติดไว้ที่ด้านบน hot shoe ตัวกล้องได้ง่ายๆเลย ที่ด้านข้างก็จะมีช่องหูฟังสำหรับมอนิเตอร์เสียงได้ ถัดมาก็จะเป็นช่องที่เราจะไว้เชื่อมต่อสาย ที อาร์ เอส to ที อาร์ เอส ระหว่างตัวรับกับตัวกล้อง อีกฝั่งก็จะเป็นปุ่มล็อกหน้าจอ และที่ช่อง ยู เอส บี-C ตรงนี้เราสามารถนำตัวไมค์ไปเชื่อมต่อกับ MacBook พี ซี หรือโทรศัพท์มือถือเพื่อใช้งานตัวไมค์ได้ด้วย ที่ด้านหลังก็จะเป็น pin สำหรับชาร์จไฟในตัวเคส สำหรับตัว transmitter หรือว่าตัวส่งสัญญาณก็จะมีมาให้ทั้งหมด สอง ตัว โดยเราจะใช้งานกับพิธีกรได้ถึง สอง คนเลยนะครับ ในตัวส่งก็จะมีแบตเตอรี่แบบ built-in มาให้ สามร้อย มิลลิแอมป์เหมือนกัน ก็จะใช้งานได้นานประมาณ ห้า ชั่วโมง ตัวส่งก็จะมีดีไซน์ที่เป็นสีเทาตัดกับสีดำ และที่ด้านหลังก็จะมีตัวหนีบที่เราสามารถนำมาหนีบไว้กับเสื้อของเราแบบนี้ได้ โดยระยะการหนีบใช้งานตัวไมค์ผมก็แนะนำให้อยู่ห่างจากปากของเราไม่เกิน หนึ่ง คืบ ก็จะเป็นระยะที่รับเสียงได้ดีที่สุด แต่ตรงนี้ผมก็แอบเสียดายนิดนึงนะครับที่ทาง Ulanzi เขาไม่ได้มีระบบแม่เหล็กติดมาให้ที่ด้านหลังตัวส่งด้วย เพราะว่าจะทำให้เราสามารถนำตัวไมค์ไปติดไว้ที่ตำแหน่งไหนบนเสื้อของเราก็ได้ แต่ก็ยังดีนะครับที่ตัวไมค์มีน้ำหนักเบามาก เลยทำให้ตอนที่เราไปหนีบใช้งานบนเสื้อของเรา คอเสื้อของเรามันก็จะไม่ย้วยลงมามาก ถัดมาด้านบนตรงกลางก็จะเป็นไมค์แบบ built-in โดยตัวไมค์ก็จะมีรูปแบบการรับเสียงที่เป็นแบบ omnidirectional ก็คือมันจะรับเสียงที่รอบๆตัวไมค์และที่ตัวไมค์ built-in ตรงนี้นะครับเราสามารถนำตัว windscreen มาหมุนเข้าที่ด้านบนตัวไมค์ให้ตรงล็อก เพื่อที่จะใช้ตัว windscreen กรองเสียงลมออกไปได้ในระดับหนึ่ง และทาง Ulanzi เขาก็จะมีตัวเลือกให้เราสามารถนำไมค์ลาวาเลียมาเสียบใช้งานที่ด้านข้างตัวไมค์ built-in ได้ด้วย แต่ในเซ็ตเขาจะไม่ได้มีแถมตัวไมค์ลาวาเลียมาให้ อันนี้เราต้องไปซื้อตัวไมค์ลาวาเลียแยกเอาเอง ที่ด้านข้างตัวส่งทางฝั่งซ้าย จะมีปุ่มเปิดปิดตัวเครื่อง และจะมีปุ่มเพิ่มลดเสียง gain ตัวไมค์มาให้ด้วย ส่วนอีกฝั่งด้านบนก็จะเป็นปุ่มกด record เสียง ซึ่งฟีเจอร์นี้ก็จะเป็นจุดเด่นของไมค์ตัวนี้เลยนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะไม่เคยเห็นไมค์ราคาถูกให้ฟีเจอร์นี้มา แต่ไมค์รุ่นนี้ก็จะมีฟีเจอร์ record เสียงในตัวมาให้ด้วย โดยตัวไมค์จะมีพื้นที่ความจุในตัวมาให้แปดกิกะไบต์ ก็จะสามารถ record เสียงได้นานสูงสุดถึง สิบสี่ ชั่วโมงเลย ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นการบันทึกเสียงแบบ สอง ทาง ก็คือเราจะสามารถบันทึกเสียงลงไปในตัวกล้องแบบปกติ หรือจะกด record เสียงลงไปในตัวไมค์เพื่อทำการ backup ไฟล์เสียงให้ทำงานได้อย่างลื่นไหล โดยที่เราไม่ต้องไปกังวลถึงการส่งสัญญาณระหว่างตัวรับกับตัวส่งเลย และถ้าเราจะดึงไฟล์เสียงออกมา ก็ให้เราใช้สาย ยู เอส บี-C มาเสียบเข้าที่ด้านข้างตัวส่ง เพื่อดึงไฟล์เสียงออกไปใช้งานได้ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้สะดวกมาก และจะสังเกตว่าตัวส่งจะไม่มีหน้าจออะไรมาให้เลย จะมีแต่ไฟที่บอกสถานะการทำงานของตัวไมค์อยู่ที่ด้านหน้า อันนี้ส่วนตัวผมว่าดีไซน์แบบนี้ดีแล้วนะครับ เพราะว่าจะประหยัดพื้นที่กับแบตเตอรี่ได้เยอะมากๆ ทางด้านซ้ายสุดก็จะเป็นไฟสถานะแบตเตอรี่ ถัดมาก็คือถ้าตัวรับกับตัวส่งทำการเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีไฟสีเขียวขึ้นมาแบบนี้ ถัดมาอีกก็จะเป็นไฟสถานะเปิดปิดเสียงตัวไมค์ถ้าเป็นรูปไมค์กระพริบก็จะเป็นการ mute เสียงตัวไมค์เอาไว้ ส่วนไฟสถานะสีแดงตัวสุดท้ายก็คือจะบอกว่าตัวไมค์ทำการ record เสียงเอาไว้อยู่ ในส่วนต่อไปเดี๋ยวเราไปดูคุณภาพการใช้งานตัวไมค์ด้านนอก แล้วก็ไปดูกันด้วยว่าตัวไมค์จะสามารถส่งสัญญาณได้ไกลถึง หนึ่งร้อย เมตร ตามที่เขาเคลมเอาไว้หรือเปล่า ยังไงไปชมกันเลยครับโอเคผม ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ไหนหมิว
อุ่นไอมางค่ะ
อ่าก็อยู่ที่จังหวัดน่านนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าก็ตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังลอง test ตัวไมค์ Ulanzi U-Mic AM18 ที่จะมีตัวส่ง สอง ตัวแล้วก็ตัวรับ หนึ่ง ตัวนะครับ เราก็สามารถใช้ได้กับพิธีกร สอง คนแบบนี้ได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับที่ว่าที่นี่เป็นยังไงบ้าง
สำหรับที่พักที่นี่นะคะ ก็อยากจะแนะนำให้มาช่วงที่ประมาณปลายฝนต้นหนาวนะคะคือตั้งแต่หลังตุลาเป็นต้นไป
อืม
ที่นี่ก็เพิ่งสร้างสะพานตรงนี้เสร็จเลยชื่อว่าสะพานริมว้านะคะ
นะ อืม ประมาณนี้ว่า
สำหรับใครที่มาเนี่ยก็สามารถมาถ่ายตรงสะพานได้ signature คือสะพานเลยค่ะ แล้วก็
อืม
มีตอนคืนก็เปิดไฟด้วยที่นี่
อืมแล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็ใช้เป็นตัวกล้อง iPhone สิบห้า Pro Max จับคู่กับตัว Ulanzi U-Mic AM18 นะครับ ก็จะติดตัวรับไว้ที่ด้านบน แล้วก็จะใช้ตัวส่ง สอง ตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็การตั้งค่าเสียงเนี่ย ผมไม่ได้ใช้เป็นแบบสเตอริโอ แล้วก็ตอนนี้เราก็ติดตัว windscreen ด้วยตอนนี้เนี่ยไม่รู้นะครับว่าเสียงแบบไมค์มันจะ
Windscreen เพราะว่าตอนนี้มีมีแบบเสียงลำธารด้วย
ใช่ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยระหว่างที่เราเดินมามันก็จะมีลมด้วยนะครับ
นี่เราหันหลังเดินมันจะได้ยินเสียงปะ
ได้ยินนี่นะครับ ด้านหลังเราก็จะเป็นที่พักสวยมากนะที่เนี่ยแบบบรรยากาศดีมากนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เกือบเที่ยงแล้ว แล้วก็แดดก็แบบอยู่บนหัวเราพอดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของการใช้ไมค์ wireless นะครับ ก็คือเราสามารถแบบเดินไปไกลๆได้นะครับ แต่ว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันก็ยังคงคมชัดแบบนี้อยู่
ได้ยินอยู่ใช่ไหมโห
ได้ยิน โอเค
สัญญาณดีนะ
โอเคสำหรับตัวสำหรับการทดสอบก็จะประมาณนี้นะครับโอเค โอเคผมแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะมาลอง test เสียงจากตัว Ulanzi U-Mic AM18 กัน อันนี้ก็จะเป็นเสียงที่ได้จากตัวไมค์นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมทำการติดตัว Windscreen เพื่อช่วยการเสียงลมด้วย แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการกด Record เสียงลงไปในความจุในตัวไมค์ด้วย โดยเราสามารถกดที่ด้านข้างตัวไมค์ได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลอง test สัญญาณกันดูนะครับว่าจากที่ทาง Ulanzi เขาบอกว่าตัวไมค์สามารถส่งสัญญาณได้ไกลถึง หนึ่งร้อย เมตร จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ผมก็ให้หมิวทำการมอนิเตอร์เสียงอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าตัวไมค์มันจะเป็นยังไง Hello test หนึ่ง สอง สาม สี่ ตอนนี้ผมก็ทำการเดินหันหลังนะครับ เสียงเป็นยังไงบ้าง โอเคเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ยี่สิบ เมตร ตอนนี้ก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ลอง test ด้วยว่าเสียงเป็นยังไง เริ่มเริ่มขาดเหรอเมื่อกี้ เมื่อกี้เริ่มขาดเหรอ อ่ะ Hello test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค ตอนนี้นะครับเราก็ทำการลอง test ตัวไมค์ Ulanzi U-Mic AM18 ตัวไมค์ก็สามารถส่งสัญญาณได้อยู่นะครับ โดยที่ระยะตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เมตร ก็สำหรับการส่งสัญญาณระหว่างตัวรับกับตัวส่งเนี่ย อันนี้ก็ต้องเป็นแบบ line of sight ก็คือตัวรับกับตัวส่งเนี่ย มันจะต้องมองเห็นกันตรงๆแบบนี้นะครับ มันจะต้องไม่มีอะไรมากั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปที่ หนึ่งร้อย เมตรกันนะครับ Hello test หนึ่ง สอง สาม สี่ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินมาที่ระยะ หนึ่งร้อย เมตรพอดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ระยะทางที่ทาง Ulanzi เขาเคลมเอาไว้นะครับ ตอนนี้ถ้าเป็นแบบ line of sight คือชัดแจ๋วปะ ชัดแจ๋วนะครับ แต่ว่าถ้าผมหันหลังปุ๊บ ฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ขาดหายแล้วเริ่มขาดแล้ว โอเค ก็สำหรับตัว ไมค์ Ulanzi U-Mic AM สิบแปด เนี่ย ก็สามารถส่งสัญญาณได้ หนึ่งร้อย เมตร ตามที่เขาเคลมไว้เลยนะครับ แต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะส่งได้ไกลกว่านี้นะครับ ถ้ามันเป็นแบบ line of sight นะ แต่ว่าถ้าเขาเคลมไว้ที่ หนึ่งร้อย เมตร อันนี้ผมก็จะทดสอบให้ดูที่ หนึ่งร้อย เมตร การใช้งานจริงส่วนใหญ่เนี่ยก็คงไม่มีใครไปใช้ตัวไมค์ไกลกว่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคนฟังเสียงกันดูนะครับ ว่าระหว่างการบันทึกเสียงลงไปในตัวกล้อง กับการบันทึกเสียงลงไปในตัวส่งของเขาเลยเนี่ย มันจะมีคุณภาพเสียงที่แตกต่างกันมากน้อยขนาดไหน โอเค เดี๋ยวผมก็จะทำการสลับไปที่การบันทึกเสียงในตัวไมค์เลยนะครับ แล้วก็เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะมาจากตัว internal ของตัวส่งเลยนะครับ โดยเขาจะมีความจุอยู่ที่แปด กิกะไบต์ แล้วก็เราสามารถนำสาย ยู เอส บี ซี มาเสียบเข้าที่ด้านข้างตัวไมค์เพื่อที่จะดึงไฟล์ออกไปใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่สะดวกมากๆนะครับ แล้วก็การบันทึกเสียงแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นการบันทึกเสียงที่จะค่อนข้าง safety มากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้งานแล้วมันมีสัญญาณรบกวนระหว่างตัวส่งกับตัวรับเนี่ย ตรงนี้เราก็สามารถดึงไฟล์ที่จะไม่มีอาการแบบขาดหายของสัญญาณเลย โอเคครับผม และทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นรีวิวตัวไมค์ Ulanzi U-Mic AM สิบแปด ตัวนี้เลย ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาไมค์ Wireless ราคาประหยัด น้ำหนักเบา record เสียงในตัวได้ ใช้งานได้กับพิธีกร หนึ่งถึงสอง คน ส่วนตัวผมก็ค่อนข้างแนะนำให้ซื้อไมค์รุ่นนี้ไปใช้งานมากๆ และสำหรับใครที่สนใจไมค์ Ulanzi U-Mic AM สิบแปด ตัวนี้ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Ulanzi Official หรือสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปกับ Channel KOEY WITH MIEW ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ